สวัสดีจ้าเพื่อนๆ นี่มาเล่นสวนอยู่ทุ่งนานะคะ อันนี้ถ่ายบ่อน้ำให้เบิ่งนะจ๊ะ นี่ค่ะ ร่มรื่นดีอยู่เนาะ เปลี่ยนบรรยากาศ คลายร้อนจักหน่อยนะคะ จักว่าสิเฮ็ดคอนเทนต์อีหยังดีเนาะ แต่ว่าบ่ได้โดนสดร้องเพลงให้ฟังโดนแล้วนะคะ สิเอาเพลงเกี่ยวกับอีหยังดีเนาะ เดี๋ยวมาทุ่งนาก็ต้องบรรยากาศเกี่ยวกับท้องทุ่งจักหน่อยเนาะ เอาเป็นเกี่ยวกับท้องทุ่งนะคะ เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะคะ มันสิเป็นเพลงให้บ่เนาะ คิดถึงกลิ่นไอดิน ท้องทุ่งนา ที่เคย พักอาศัย จากมาไกล แค่ไหนใจก็ยังคิดฮอดแต่เธอ มาอยู่เมืองฟ้าคิดฮอดแน่บ่ล่ะ คิดฮอดแววตา คิดฮอดคำสัญญาว่าห่วงใย บ่ได้เจอกันตั้งแต่ปลายปีใหม่ เมษาหรือก็ผ่านไป พฤษภาก็ไม่ได้เจอกัน เจ้าจากไปเพื่อสร้างงานและอาชีพ บอกว่าจะรีบกลับมาหาเร็วพลัน นี่ผ่านพ้นไปห้าพรรษา ก็ยังไม่มาพบกัน กี่เดือนคืนวัน ที่เจ้านั้นจากไป คนเคยพ้อหน้าคิดฮอดแววตาใสใส คิดฮอดบ่น้อดวงใจ หรือว่ามีใครคอย take care จากไปโดนโพด เลยบ่ฮอด แต่มา take care ลืมแล้วสัญญาเก่าแก่ ลืมแม้กระทั่งคืนวาน เจ้าลืมบ้านนอกคอกนาแล้วจนหมดสิ้น ลืมกลิ่นไอดิน คนบ้านนอกบ่เป็นตาหัวซา ไปอยู่เมืองกรุงหลงแสงสี ศิวิไลเลอตา บ่มาแล้วบ้านนา ลืมแล้วแววตาคำสัญญาที่เคยบอกฮักเฮา ลมพัดวอยวอย ล่องลอยคำรักไปหาเจ้า แม่นบ่มาส่งข่าว ฝากใจเฮาไปหา บ่ฮักบ่หวง แม้สิลืมแต่คำสัญญา แต่บอกไว้เลยนะ ใจดวงนี้ยังคิดถึงเธอ <laughs> เป็นเพลงให้ว่าจ้าพี่น้อง ไอ้ด้นสดก็ประมาณนี้อะนะคะ แต่งไวๆมันก็สิบ่ค่อยสัมผัสปานใดนะคะ คันเรียบเรียงแล้วก็สิทรงเป็นเพลงหลายกว่านี้เนาะจ้าพี่น้อง คลายร้อนแก้เมื่อยไปจั่งซั้นล่ะจ้า มึงร้อนบ่ร้อนก็หน้าบวมเด้อค่ะ <laughs> บ่ว่าเจ้าของอ้วนล่ะเนาะ หาว่ามันบวมเพราะร้อนแดด แต่ว่าไอ้ตอนกลางคืนกับยามมื้อเช้าก็เย็นอยู่เดะจ้ะ เดี๋ยวพาย่างเบิ่งนะคะ นี่แดดร้อนคัก นี่